สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งกับเกม <coughs> I am Bread วันนี้ผมจะมาพยายามผ่านด่านหนึ่งให้ได้นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วผมทำ fail โอเค อันนี้เราก็มีถั่วนัตโตะมาด้วยเนี่ย โสดูโสโครกมากเลยอะ โอเค แต่ไม่เป็นไร เราจะพยายามใช้เทคนิคเดิมนะครับ เพื่อก้าวไปสู่ชัยชนะ โอเค โอเค เราต้อง เราหมุนได้ไหมเนี่ย หมุนได้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร หมุนได้อยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะหมุนให้ขนมปังมันตรงก่อนนะครับ โอเค ไม่ได้แล้ว โอเค ตรงแล้วนะฮะ คราวนี้เราจะพยายามปีนไปที่เก้าอี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผิดทาง ผิดทาง เออเออโอเค โอเค <coughs> เราจะลงไปที่เก้าอี้นะฮะ ปึ๊บ ลงไปแล้ว โอเค ปึ๊บ พลิกขึ้นมาได้ไหม พลิกขึ้นมาได้ไหม ไม่เป็นไร โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว เยี่ยม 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 ปึ๊บ โอเค พักก่อน โอเค เราพัก เราพักเอาพลังนะฮะ เพราะว่าข้างบนเนี่ย ที่เราเห็นกริปเนี่ย มันจะสามารถหมดได้ ถ้าเกิดเราไม่อยู่บนพื้นเฉยๆนะฮะ โอ้เชี่ย โอเค เราพักก่อน ไม่เป็นไร ปีนขึ้นไปสิ โอเค อย่าไปโดนมดนะ อย่าไปโดนมดนะ ไม่โดนมด โอ้เชี่ย เราต้องไปฝั่งนู้นนะฮะ แล้วก็ เราจะใช้สเต็ปเทพ ถ้าเราก้าวไปเลยนี่มันจะเป็นอะไรไหมวะ อันนี้อะไรเนี่ย ยัมมา ยัมมา อะไรวะ ไหนลองเปิดดูดิ ยัมมา ยัมมา คืออะไรเอ่ย โอ้ ชีส โอ้ เราอยากเอาชีสอะเอาได้ไหมเนี่ย <coughs> โอเค พลิกมาดิ เอาได้ไหม เอ้ย ช่างมันเถอะ ขี้เกียจเอา เราจะพยายาม เราต้องไปฝั่งนู้นให้ได้นะครับ เราจะทำยังไงดีครับ เราใช้เทคนิคเดิมเหรอ โดยการที่ข้ามไปฝั่งนู้น ไม่เป็นไร ค่อยๆพลิกนะฮะ ทำให้ขนมปังตรงปุ๊บ ตรงปุ๊บเราก็จะได้เดินไปข้างหน้า อุ้ยเหี้ยผิด เดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง นี่ โอ้โห อะไรกับบอส ไม่เป็นไร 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 เอาใหม่ สอง หนึ่ง หนึ่ง โอ้ยเหี้ย ใช้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กิฟหมด กิฟหมด เราเอาขนมปังให้มันตรงกับตู้เย็นก่อนนะฮะ เอาขนมปังให้ตรงกับตู้เย็นปุ๊บ เราก็จะได้ก้าวขึ้นไป อย่างเมพ เออ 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 เอ้ย อุ้ย อะไรวะ อุ้ยเหี้ย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าตกพื้นไปโดนมดก็พอ เราต้องเอาทางนี้ไป โอเค โอ้ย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 มึนหัว มึนหัว ไม่เป็นไรครับ เราตกแล้วนะครับ เราตกแล้วนะครับ เราใจเย็นก่อนฮะ เราขึ้นทางนี้ดีกว่า ฮึบ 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 โอเค เราขึ้นมาแล้ว โอเค หนึ่งสามปุ๊บ นี่ เอ้ย โอ้ไม่เฮียเอ้ย มันจะยากไปไหนวะ โอเค เราหมุนให้มันตรงแล้วเราก็ขึ้นทางตรงเลยอะ ปึ๊บ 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 โอเค ได้แล้วเว้ย ครั้งนี้เหมือนจะถึง เหมือนจะถึง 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 ถึง yes yes วู้ โอเค คราวนี้เรา ผมว่าเรา อยากมาทางนี้ดีกว่า โอเค คราวนี้เราทำอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ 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 เรามาทางนี้ เรามาทางนี้ เราปีนข้ามไป โอเค รู้สึกว่าจะเริ่มเทพขึ้นนิดนึง นี่โอ้โหปีนออกได้อย่างเมพอ่ะ เอ๊ะผมว่าเราไม่ลงไปซิงค์น้ำแล้วก็ขึ้นอันนี้ไปเลยดีกว่า รู้สึกว่าจะเป็นแพลนที่ดีกว่า เราก็ต้องทำตัวตรงก่อนนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยๆขยับ ปึ๊บนี่ก็หนึ่งสามขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเชี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงเอ้ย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 กดผิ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 ด ไม่เราว่าผมว่าเราต้องขึ้นไปข้างบน เราต้องขึ้นไปข้างบนเราต้องขึ้นไปข้างบน เอาหมุนไม่ขึ้น โอเคหมุนขึ้นละหมุนขึ้นละ โอเค โอ้ยติดแก้วเฮี้ยนี่อีกโอ้ย เกมนี้แม่งยากมากเลยอะ สองสี่โอเคหนึ่งสาม สองสี่ หนึ่งสาม สองสี่หนึ่งสามสองสี่ขึ้นไปที่ สามสองสี่ หนึ่งสามโอเค เจ๊ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สามแล้วเรียงโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับเราต้องไปสู่ชัยชนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ ไม่เป็นไร เฮ้ยครั้งนี้เทพว่ะ หนึ่ง สองสองได้ไหม โอ้ยติดโอ้ยจุ่มน้ำหรือเปล่า จี จี โอ้ย ห่าเอ้ย แยมเยิมเอาไหมเนี่ยไม่ต้องเอามั้ง โอ้ no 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 มันยากไปไหนวะ โอเค โอเค เราต้องไป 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 ใช่ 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 อย่างนั้นแหละ yes motherfucker โอ้ easy เออผิดทางผิดทางผิดทาง มามาเราต้องไม่โดนมด เราต้องไม่โดนมด เราต้องไม่โดนมดนะครับ กระดึบกระดึบกระดึบแบบหนอนได้ด้วยขนมปัง โอเค กระดึบไปฝั่งนู้น โอเค ขยับขยับทีละนิดให้มันตรง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราใจเย็นๆ อย่างที่เขาบอก อย่างที่คนโบราณบอกว่าช้าๆ ได้อีโต้เล่มใหญ่ ทุย ไปสิครับ ไปสิครับ โอ้โห เออ สี่สาม เอ้ยเอ้ยเอ้ยผิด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  นี่ สองหนึ่ง สี่สาม ปึ๊บ สองหนึ่ง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อะไรกับบอส ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ไปกดเร็วไปอีกแล้ว โอ้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค พักก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้โห ยังกับโป ยังกับเฟสเฟ่ครับ ยังกับบอยแบนด์ ปึ๊บ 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 เอ้ย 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 โอ้ โอ้ yes yes เฮ้ ยังไงต่อ เราอยากดันไอ้อันนี้ออกไปอ่ะ ได้ป่าวะ มันจะไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ เกือบร่วง โอเค สี่สอง เฮ้ย สี่ สี่สอง ปึ๊บ ไม่เป็นไร เราหันมุมกล้องก่อน โอ้ย ยังไงวะเนี่ย คือเราต้องออกไง เฮ้ย ผ่านเหรอวะ โอ้ fuck no shit fuck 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 โอเคไม่เป็นไร โอเคปล่อยลงก่อน ปล่อยลงก่อน No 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 โอ้ เกือบตกน้ำ เอาไงวะ ติดจานอีกไอ้เหี้ย โอ้ มึงซีเรียสปะเนี่ย ถ้าเรากระดึบอย่างนี้มาไงวะเนี่ย กระดึบมาเรื่อยๆ กระดึบมาเรื่อยๆ กระดึบมาอีก กระดึบมาอีก โอเค สี่สอง โอเค สาม สี่ เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปสิ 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 โอเค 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 yes เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยลงอาหารหมา อ๋อ ยังไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค โอเค ไปได้อยู่ เรายังมีหวัง โอเค โอ้ yes เฮ้ย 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 อย่าทำอย่างนี้ อ้าว ลงอาหารหมาแล้วไม่เป็นไรเฉย อะไรวะ เออ แม่งเจ๋งดี อ๋อ ลงอาหารหมาได้แต่อย่าลงพื้นว่างั้นเถอะ ฮู้ โอ้โห นี่เราต้องไปตรงเครื่องปิ้งนะครับ เราจะถึงชัยชนะแล้วอะ ถ้าผมไม่ถึงชัยชนะเถอะนะ ไม่ไหวแล้วกับไอ้เกมนี้ อยากจะยอมแพ้เหลือเกิน ดึบออกไปดิ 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 ออกไปดิ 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 เออ เออ อย่างนั้นแหละ โดดดึง ดึง ดึง เราต้องขึ้นเตาไมโครเวฟใช่ไหมเนี่ย โอเค สี่สอง หนึ่งสาม สี่สอง หนึ่งสาม สี่สาม หนึ่งสาม สอง ขึ้นไป ขึ้นไป yes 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 โอเค คราวนี้ เฮ้ย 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 โอเค ยังได้อยู่ คราวนี้เราจะไต่กำแพงไปนะฮะ ไต่กำแพงไปครับ โอเคครับ ใจเย็นๆครับ ทาง SickDuckGG จะได้ประสบความสำเร็จ โอ้ยเชี่ยอ๋อ ยัง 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 ปึ๊บ นี่ โอเค เชี่ย ทักมาทำไมเนี่ย โอ้ ทักมาตอนเล่นเนี่ย โอ้ พี่เบียร์ เราจะใช้ เอ่อ jumping maneuver นะครับ ของเกม I am Bread ผมจัดการให้ดู ปึ๊บ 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 jumping maneuver โอเค ปึ๊บ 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 โอ้โห ผ่านแล้ว ไอสัตว์เอ้ย ไปดิ ไปดิ เย้ เย้ ถึงเตาปิ้งแล้วเว้ย เอาขึ้นเตาปิ้งไงวะ เอาเฮียติดอะไรเนี่ย โอ้ติดสาย มึงซีเรียสปะเนี่ย เอากูไปขึ้นด้านข้างก็ได้ ขึ้นด้านข้างก็ได้ โอ้โห นี่ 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 Yeah yeah baby yeah baby เอ้ยเฮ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 ียอะไรวะ ถึงเตาแล้วเข้าเตาไม่ได้ โอเค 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 เราต้องใจเย็นๆแล้ววะ โอเคครับ แล้วเราจะหมุนยังไงครับ กดสามแล้วเราค่อยๆหมุนได้ไหมครับ เราค่อยๆหมุนนะฮะ เราค่อยๆหมุนนะฮะ เหมือนเราจะต้องลง ลงได้ไหม โอ้ย พลิกผิดทาง สัตว์ ลงไปสักทีเหอะ <laughs> ขอร้อง ขอร้อง ลงไปสักทีเหอะ ไม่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 ใช่ลงไปทางนั้น เฮ้ย toasting เอ้า ไงวะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค เราจะได้แล้วใช่ไหม toasting ดิ โอเค ลงเถอะ ลงเถอะ ขนมปัง ลงไปเถอะนะ ลงไปเถอะ ลงไม่ดี เป็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่ลงอ่ะ ไม่ลงไปสิเป็นอะไรวะ Yes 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 จี จี Easy game เอ้า ไอ้เหี้ยยังเด้งขึ้นมาอีก โอ้กวนตีนนะเนี่ย โอ้กวนตีนกวนตีนละกวนตีนละกวนตีนละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอ โอ้ เอาไงครับ เอาไงครับ I am toast Edibility หกสิบหก Toast Quality เก้าสิบสอง ความอร่อยศูนย์ จี จี สะกด need improvement ผิดอีก ขอบคุณที่รับชมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับ I am toast กับด่านต่อไปนะฮะ แล้วเจอกัน